ภารกิจผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการ แปรญัตติร่างข้อบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการฝึกอบรมและส่งเสริมอาชีพ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่สาม มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่ตำบลโนนคอม ตำบลภูผาม่าน และตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ประชุมสภาสมัยประชุมสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคกลาง ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานแถลงข่าวและเปิดตัวผู้สนับสนุนมิสเตอร์ขอนแก่น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประชุมข้าราชการพนักงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมเปิดการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดการจัดกิจกรรม การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น ในสถานศึกษา โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการมหกรรมสุขภาพ เพื่อพัฒนาหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ สาม ส สาม อ หนึ่ง น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่สำรวจเส้นทาง บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว บ้านคำหัวช้าง ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่หินช้างสี ผลักดันแหล่งท่องเที่ยว สร้างเศรษฐกิจชุมชน ตามนโยบาย เก้า ดี บวก หนึ่ง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่ตำบลจัดการสุขภาพแบบบูรณาการ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านว่า ประชุมคณะกรรมการสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประธานในพิธีแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ประชุมสภา สมัยประชุมสามัญ สมัยที่สอง ครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการอบรมหลักสูตร หลักการปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุ การเบิกจ่ายและแนวทางการเขียนโครงการ ประกอบการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อป้องกันการถูกทักท้วงจากหน่วยตรวจสอบภายนอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่หนึ่ง เปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ป่วยระยะกลาง และผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน ตำบลบ้านผือ เปิดงานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ประชุมคณะกรรมการประสานงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณ วมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ระดับอำเภอ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส เปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคบูรณาการ หลักการแพทย์ทางเลือก เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพ รุ่นที่หนึ่ง อำเภอบ้านไผ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค บูรณาการ หลักการแพทย์ทางเลือก เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพ รุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค บูรณาการหลักการแพทย์ทางเลือก เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพ รุ่นที่สาม อำเภอบ้านแฮด ประชุมคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการอบรมหลักสูตร หลักการปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุ การเบิกจ่าย และแนวทางการเขียนโครงการ ประกอบการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อป้องกันการถูกทักท้วงจากหน่วยตรวจสอบภายนอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง ร่วมงานทอดเทียนพรรษา ณ วัดตาดโพสี บ้านห้วยว่า ตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมสัญจร ผู้นำท้องที่ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น พิธีปิดโครงการ การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะทำงานพิจารณา แก้ไขปรับปรุง ยกเลิก หรือตราข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดบ้านการศึกษา Open House สองทศวรรษการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กับการพัฒนาการศึกษาไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนสีชมพูศึกษา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน พัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพ อำเภอภูผาม่าน ด้านการป้องกัน บำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่หนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจสอบ ถนน ขกท หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปด ช่วงแยกทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สามเก้า บ้านคอกคี ดงเย็นห้วยโจด ในพื้นที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประชุมเชิงปฏิบัติการ ถอดบทเรียน กระบวนการเรียนรู้ระบบสุขภาพปฐมภูมิ ภายใต้สังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการอบรมการใช้งานระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ e-Office ประชุมผู้ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบ ประจำเขตพื้นที่อำเภอ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งรายงานผลความคืบหน้า โครงการงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เปิดโครงการออกกำลังกายวันละนิดพิชิตโรคร้าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหกรรมสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโครงการจัดทำทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดการประชุมสร้างความเข้าใจวิธีปฏิบัติระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินบำรุงโรงพยาบาลและหน่วยบริการสาธารณสุขของอปท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เพื่อการพัฒนาศักยภาพ แกนนำสุขภาพ อำเภออุบลรัตน์ ภายใต้การบูรณาการหลักการแพทย์ทางเลือก ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่สอง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการอุทยานธรณีขอนแก่น สู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก ขอนแก่น จีโอพาร์ค ภายใต้กิจกรรม ขอนแก่น จีโอพาร์ค Open House Partnership สองพันยี่สิบห้า พร้อมลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงร่วมมือพันธมิตรอุทยานธรณีขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการฝึกอบรมและส่งเสริมอาชีพการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่สี่ อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี แห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน และเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี แห่งชัยชนะในสงคราม ต่อต้านการรุกรานจากกองทัพญี่ปุ่นของประเทศจีน และชัยชนะสงครามต่อต้านสิทธิฟาสซิสต์สากล ต้อนรับคณะอนุกรรมาธิการด้านการกระจายอำนาจการถ่ายโอนภารกิจ และการจัดสรรรายได้ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ร่วมพิธีลงนาม บันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ฟื้นฟูการพัฒนาสมรรถนะด้านวิชาการ สู่ความก้าวหน้าด้านวิชาชีพ เปิดโครงการอาชาบำบัดเพื่อคนพิการทางสติปัญญา หลักสูตร ยี่สิบเอ็ด วัน ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กับวิทยาลัยปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ลงพื้นที่เพื่อติดตามปัญหาและสำรวจความต้องการด้านโครงสร้างพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง และตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ประชุมขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อำเภอกระนวน และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอกระนวน ประชุมคณะกรรมการและคณะกรรมการที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ร่วมการประชุมประชาคมเพื่อหารือแนวทางแก้ปัญหาถนนทรุดโทรมบนถนนสายบ้านเหล่านาดี บ้านกระเดื่อง ช่วงบ้านบึงสว่าง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ร่วมหารือนำเสนอแนวคิดการกระจายอำนาจเพื่อสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าของคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าเพื่อนำนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าและแนวทางการดำเนินงานด้านสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าในระดับท้องถิ่น ร่วมการเสวนาสร้างแรงบันดาลใจกลยุทธ์การนำท้องถิ่นสู่ความเป็นเลิศและการเชื่อมโยงการพัฒนาท้องถิ่นสู่การพัฒนาภูมิภาคอีสานและอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมการประกวด มิสเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบห้า รอบเก็บตัวและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของพิธีผูกเสี่ยว ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัด จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมการออกแบบกลไกการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมไม้ในพื้นที่ กิจกรรมเทศกาลบอลลูนขอนแก่น ขอนแก่นบอลลูนเฟสต้า ประชุมหารือเกี่ยวกับการดำเนินงานยุทธศาสตร์พัฒนาวาทกรรม โอเคแม่ใหญ่สอน เป็นซอฟต์พาวเวอร์ การท่องเที่ยวอัตลักษณ์ วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น ประชุมพยาบาลและงานมุทิตาจิต เชิดชูเกียรติพยาบาล ผู้เกษียณอายุราชการ เข้าร่วมงานมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนสีชมพูศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ และคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนงานภายใต้แผนงานร่วมทุนสนับสนุน การสร้างสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ระยะที่สอง ประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาแผนการใช้จ่ายเงินบำรุงหน่วยบริการสาธารณสุข และคณะกรรมการพิจารณาแผนการใช้จ่ายเงินบำรุงหน่วยงานบริการสาธารณสุข ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประชุมคณะกรรมการการจัดทำแผนอัตรากำลัง สาม ปี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ร่วมเป็นวิทยากรในการสัมมนาอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และตอบข้อซักถามในหัวข้อ การปกครองท้องถิ่น กับการมีส่วนร่วมของประชาชน ร่วมประชุมคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน กขป เขตพื้นที่ เจ็ด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพข้าราชการฝ่ายปกครองเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกำนัน ผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดการประชุมสร้างความเข้าใจวิธีปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินบำรุงโรงพยาบาลและหน่วยบริการสาธารณสุขของอปท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับสอน และรพสตในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง รุ่นที่สาม รุ่นที่สี่ และรุ่นที่ห้า ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายสักการะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน เนื่องในวันสถาปนาหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ครบรอบปีที่ หกสิบเก้า ร่วมประชุมคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดขอนแก่น กคลจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีมอบทุนการศึกษาตามโครงการกาชาดห่วงใยมอบโอกาสทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดขอนแก่น กคลจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมการประชุมกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดกิจกรรมเครือข่าย ครูหนุนเสริมสิทธิเด็ก และสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้าภาคอีสาน